มาดูเรื่องของธนาคารกรุงเทพครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาธุรกิจร้านอาหารที่ก็ได้รับผลกระทบไปอยู่พอสมควรนะครับ ประเด็นนี้นะครับคุณชาติสิริโสภณพนิชครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับได้บอกว่าตอนนี้ธนาคารได้จัดทำโครงการที่ชื่อว่าจานโปรด Episode ลับนะครับโดยไปร่วมมือกับ ห้า ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังครับจัดประกวดการสร้างสรรค์คอนเทนต์ในรูปแบบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหารจานโปรดนะครับเพื่อมุ่งหวังจะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการในภาคการท่องเที่ยว แล้วก็ร้านอาหารของชุมชนต่างๆของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยจะอาศัยพลังของคนรุ่นใหม่ พลังของเทคโนโลยี แล้วก็พลังสื่อดิจิทัลนะครับในการช่วยค้นหาบอกเล่าความน่าสนใจ ช่วยแนะนำและกระจายสิ่งที่น่าสนใจของแหล่งท่องเที่ยว และอาหารจานเด็ดที่ซ่อนอยู่ในชุมชนต่างๆ ไปสู่วงกว้าง อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งจะช่วยสนับสนุน ในส่วนของเศรษฐกิจระดับระดับชุมชนให้มีความแข็งแกร่ง ซึ่งทางด้านดรกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับกรรมการรองผู้จัดการใหญ่และเลขานุการของบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนก็บอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเชิญชวนนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไป รวมทีมกันนะครับ ทีมละไม่เกิน ห้า คน จัดทำและส่งคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวอาหารจานโปรดจากทั่วประเทศไทย ความยาวไม่เกิน สาม นาทีนะครับ ส่งเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จานโปรด ดอท คอม นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับ จานโปรด ดอท คอม การประกวดจะแบ่งเป็น สอง ประเภทครับ คือประเภทนักเรียนนักศึกษา และประเภทประชาชนทั่วไป โดย ห้าสิบ ทีมที่ได้รับการคัดเลือกจะได้เข้าร่วมอบรม หลักสูตรผู้กำกับน้อย เพื่อเรียนรู้การจัดทำภาพยนตร์สั้นอย่างเข้มข้น จาก ห้า ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับ และจะได้รับโจทย์ให้จัดทำภาพยนตร์สั้นในหัวข้อจานโปรด Episode ลับ ชิงรางวัลผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทยนะครับ พร้อมรางวัลเกียรติยศบัวหลวงทองคำและรางวัลต่างๆ รวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาทครับ
สืบเนื่องมาจากที่ทุกปีธนาคารเขาทำหนังสือประจำปีก็จะเห็นว่าเรามีหนังสือที่เกี่ยวกับอาหารนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันเราก็อยากให้ ทุกคนได้รู้จักอาหารตามที่ต่างๆและขณะเดียวกันจะได้สามารถรู้ถึงประวัติแล้วก็ชีวิตของชุมชนนั้นๆได้ให้เกิดการท่องเที่ยวและก็การแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกัน
คนที่ส่งคลิปเข้ามา เราจะคัดเลือกเหลือ ห้าสิบ คนนะครับ ห้าสิบ ทีม ที่จะมีโอกาสที่เรียกว่า Exclusive ที่ว่าดีมากๆเลย ที่จะมีผู้กำกับ ห้า คนมาเป็นคนที่สอนถ่ายทอดวิทยายุทธเพื่อที่ว่าจะทำหนังสั้นเข้าสู่การประกวดอย่างแท้จริง ซึ่งในส่วนนี้ ก็ เป็นโอกาสที่หาไม่ได้ แล้วใน ห้าสิบ คนเนี่ยก็จะมีหนึ่งในนั้นที่ได้เป็นผู้กำกับน้อยคนแรกของประเทศไทย
เชิญชวนนะฮะทุกๆคนนะครับอยากให้ให้ทุกคนมาบอกเล่าความอร่อย บอกเล่าอาหารจานโปรดที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองเอ่อเคยกินแล้วอร่อยนะครับตามซึ่งมันจะอยู่ตามมุมตามซอกซอยตามตามตรอกตามหลังหมู่บ้านอะไรต่างๆที่ที่คุณเห็นว่ามันมันน่าจะ เป็นประโยชน์ต่อต่อชุมชนหรือต่อหรือต่อร้านอาหารนั้น อยากให้ทุกคนออกมาบอกเล่าโดยผ่านการทำภาพยนตร์ทำทำคลิปนะคลิปวิดีโอนะฮะไอ เรื่องโครงการจานโปรด Episode ลับนี้อยากให้มากันเยอะนะครับมาบอกเล่าคนเยอะมาจะได้ให้ทุกคนได้รู้ว่าประเทศไทยเรามีอาหารการกินมีร้านอร่อยๆเยอะมากแค่ไหนครับ
อีกครั้งนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถส่งคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวอาหารจานโปรดของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จานโปรด ดอท คอม นะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์ร้านลับๆที่เราเคยรับประทานนะคะ
ครับ
และก็มีโอกาสได้เรียนรู้จากผู้กำกับชื่อดังด้วยนะคะ พร้อมกับได้รับรางวัลการันตีนะคะ ในเวทีครั้งนี้ด้วยนะคะ บัวหลวงทองคำนะคะ และรางวัลต่างๆ รวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาทเลยทีเดียวแหละค่ะ
อืมเดี๋ยวผมจะแนะนำก๋วยจั๊บแถวบ้านผมบ้างนะครับ
<laughs>